สวัสดีค่ะเส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับ Hanalewis ค่ะ เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะคะฮาน่าก็จะทำการ์ดอวยพรให้คุณแม่นะคะ แล้วก็จะจัดส่งไปให้คุณแม่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้คุณแม่อยู่ที่ต่างจังหวัดค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ
เข้าสู่เทศกาลวันแม่แห่งชาติ Hanalewis หรือแก้วตาจากละครข้ามากับพระ ก็ขอแสดงความรักกับคุณแม่แบบคลาสสิก นั่นก็คือทำการ์ดบอกรักให้คุณแม่ และจะส่งไปให้ที่ต่างจังหวัด เพราะตอนนี้ฮาน่ากับคุณแม่ต้องห่างกันสักพักเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ต้องเว้นระยะห่างกันนิดนึง แต่อย่างไรก็ตามวันแม่ทั้งทีฮาน่าก็ถือโอกาสนี้บอกรักคุณแม่ผ่านหน้าจอเลยค่ะ
นี่เลยค่ะ อุปกรณ์การทำการ์ดวันแม่ของฮาน่านะคะ วันแม่ปีนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แต่ก็ยังคิดถึงมากๆ แล้วก็เป็นห่วงสุขภาพด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาทำการ์ดวันแม่กันเป็นสไตล์ของเราเองนะคะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยค่ะ นี่นะคะพับกระดาษครึ่งหนึ่งนะคะ เราจะใช้ปากกาเมจิกนะคะ เอาสีม่วงกันดีกว่า เราจะเขียนข้างหน้าการ์ดก่อนนะคะ วาดหัวใจไปรอบๆนะคะ นี่ค่ะการ์ดอวยพรวันแม่ของฮาน่านะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันแม่ปีนี้นะคะฮาน่าก็อยากจะอวยพรคุณแม่นะคะ ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ อยู่กับลูกไปนานๆนะคะ ก็วันแม่ปีนี้นะคะ ก็ถือโอกาสนี้บอกรักคุณแม่ผ่านจอเลยนะคะ รักแม่นะคะ
และวันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ฮาน่าอีกด้วย เส้นทางบันเทิงก็ขอเป็นตัวแทนส่งความรักของแม่ลูกคู่นี้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.